ยด ช่อง YouTube นำท่านผู้ชมมาที่ สนามการฝึกซ้อมเซปักตะกร้อ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีซึ่งปีนี้ จังหวัดเชียงใหม่โดยมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันนะครับ เซปักตะกร้อจะแข่งระหว่างวันที่4ครับ ทีมชายไปในฐานะแชมป์เก่า3อีเวนต์ คือทีมชุดชายทีมเดี่ยวชายแล้วก็ทีมคู่ชาย ส่วนทีมหญิงนั้น ได้แชมป์เก่าเป็น ไม่ว่าจะเป็นลูกเสิร์ฟ ก็ต้อง replay แล้วครับงานนี้ มาดูครับ ลูกเสิร์ฟของ พรุ่งนี้ น่าจะรวมทีมกันได้ ครบถ้วนนะครับดูครับเดี๋ยวนี้ เปิดเสียครับตรงนี้ ซ้อมด้วยกันทุกวันนะครับ แต่ก็ต้องมีจังหวะ full team ครับ มาฝึกซ้อมกัน ครบถ้วน ก็เป็นอีก ทีมหนึ่งนะครับที่ ตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยได้แชมป์ที่ไหนเลยครับทีมหญิง ก็เลยกะว่าจะเอานี่แหละกีฬามหาลัยนี่แหละครับจะเอาแชมป์ครับ แต่ก่อนรายการต่างๆที่ผ่านมาก็ปล่อยที่ในเกรง ที่อื่นอยากเอาชนะ
อัดฉีดไหมคะอาจารย์ ฉีดไหมคะ
นะ
อัดฉีดไหมคะ
เรามาดูลูกเสิร์ฟครับลูกเสิร์ฟของอ้วน เอาลงมาที่6เลยครับ เสิร์ฟไปดีครับออกครับอ้วน เสิร์ฟของอ้วนไปยังไปนะครับตรงนี้โอ้โหแมนดิ ดูครับดูรูปภาพช้านะครับ ลูกเสิร์ฟอีกทีดู ครับ ลูกนี้ปั่นหยอดโอ้ไม่ทันครับ ครับตัวเตะแชมป์เก่าครับ เห็นว่าอาจารย์ศรีเตรียมตะข่ายไว้ สำรองครับ คาดว่าตัวเตะผู้หญิงเราจะเตะใส่ตะข่ายจนตะข่ายขาด เอาลูกเสิร์ฟดีครับ ไปยัง นะครับ ดูครับเช็คลูกเสิร์ฟกันครับลูกนี้ตัวนี้ ดูครับ ดูครับลูกนี้เสิร์ฟไปแล้ว รับได้ไหมรับไม่ได้ครับโอ้โหขอดู replay ครับลูกนี้ โอ้โหนะครับ ลูกนี้เปิดฉลับมาไล่ชงยากครับ มาดูครับเปิดได้ไหมเปิดได้ไหมเปิดได้ครับ ชงได้ครับ ไปลูกนี้โอ้โหต้องดูแล้ว จึงเอาหน้าขวาไปเล่นหน้าซ้ายครับเขาเรียกหน้าเพี้ยน เสร็จสิ้นลงแล้วครับทีมชายเสร็จสิ้นลงไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูทีมหญิงด้วยครับ คุณ แนนครับ คุณแนนโอเค เกมเหมือนกันครับทีมหญิงก็เกมไปเหมือนกัน ไม่รู้จะมีคู่ต่อไปไหม วันนี้ทีมหญิงเรา ต้องต้อนรับ นักกีฬาทีมชาติไทยชุดซีเกมหมาดๆเหรียญทองครับ เดี๋ยววันนี้ท่านอาจจะได้ชมนะอีกสักครู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งกลับมาก็ยังต้องหาทีมลง ว่าจะยิงใครได้บ้าง ครับพุทธิเกียรติ แจ็คธนพล น็อตวรยุทธ์ ต้าจักริด แล้วก็โยชิ ทีมหญิงตอนนี้ผู้ฝึกสอน จะให้ซ้อมกัน ครับ คือน้องแนนเสิร์ฟซ้ายจากโรงเรียนกีฬาหนองยาขอนแก่น ส่วนอีกทีมหนึ่งนั้นจะเป็นตัวทำคือน้องมุกน้อยจากอุดรธานี น้องทองกวาวนะครับ น่าจะ มาดูก็ซ้อมกันเองนะครับก็รู้ทางกันครับ รู้จังหวะ ครับ ก็อาจจะจับทาง เดี๋ยวมาดูทองกวาวเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาดีครับลูกนี้โอ้โห ไปนะครับโอ้โหลูกนี้พลิกเน็ตไปรับได้ นะครับดูนะครับดูนี้เวียงกระแทกไปครับพลิกเน็ตไป มาดูพี่แนนเสิร์ฟบ้าง เช็คลูกเสิร์ฟกันก่อนครับช่วงนี้ ตรงกลางก็เบี่ยงมานะครับเบี่ยงสู้กัน ก็ลองดูนะครับว่า เวลาไปแข่งจริงนั้นจะนำการฝึกซ้อมไปใช้ได้หรือไม่นะครับ มาดูพี่ตองกวาวเสิร์ฟ ครับ ไปแล้วครับข้ามไปเปิดเสีย ออกครับ มาดูเสิร์ฟเพียงไปเปิดได้ครับ ชง ขวานะยังเปิดเสียเลย โอ้โห พักผ่อนไม่พอ ไอ้แล้วเวียงมา เวียงไป โอ้กระแทกเปิดปลายเท้าขึ้น พัดบล็อกลงไปครับ เสิร์ฟ ไปได้ไหม ไปนะเปิด พี่น้ำไป โก้การเล่นซ้ำ แก้ไข เลือกภาพใหม่ เดี๋ยวจะมีภาพของโลก ครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตนิดนึงครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ โอ้ขอพระนอกครับ ดูลูกเสิร์ฟตรงนี้ครับ ได้ไหมล่ะโอ้โห ลูกนี้ลูกเสิร์ฟข้ามไป ข้ามไปเอาไม้ ตรง ไปโอ้ลูกนี้ โอเคครับท่านผู้ชมครับ เบี่ยงไปแล้วติดเน็ตอีกแล้ว ครับชักลอกกันไปก็ มีจังหวะกระโดดเตะ เบี่ยงไปแล้วเปิดได้ รับได้ครับตรงนี้ชงได้ด้วย ติดเน็ตซะเนี่ย มาดูลูกเสิร์ฟครับ